มาเอ้ยมึงดูดินี่ประตูใช่ป่ะมึงลองย่อดิ
เออ ทำไมอ่ะ
ย่อได้โคตรเยอะเลยประตูมันใหญ่ไปป่าวะเดี๋ยวกูคิดไปเอง
อย่าบอกนะเป็นเด็กอีกแล้วอ่ะไม่เอานะ
น่าจะเป็นเด็กอ่ะ
ก็ดิ
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้โหแม่งเอ้ย
Halloween part 1
กูกรี๊ดแน่เลยวันเนี้ยไอสัตว์เนี่ย
<laughs>
มึงใช้ไม่ใช่ปิดตาไม่ทันหรอกไอ้เหี้ย
ไอสัตว์เนี่ยจะปิดตาด้วย
2017
Halloween ปี 2017 สักที่ในโลก
ในโลกด้วย
บนโลกบนโลกเพื่อนบนโลก เฮ้ย
เฮ้ย อะไร
กูเป็นเด็กอีกแกประตูใหญ่อีกแกไอ้เหี้ย เฮ้ย
ไอ้เหี้ยทำไมมันคุ้นๆอย่างวะบ้าน
เฮ้ยบ้านคุณนะนี่
เออ
ไอ้เหี้ยตรงกระจกมันมีคำว่า
ข้างล่างเหรอ
ugly
บอกกูด้วยดิไอ้เหี้ย
<laughs> กลัวอะไรไม่มีอะไรน่ากลัวหรอก
นี่ตรงนี้ไอ้เหี้ย ทำไมมันไม่มีบอกอ่ะ
เปิดซับไม่ได้หรอ
ไม่ได้
เออ
ไอ้สัตว์ อุ้ย
เพลงเงียบไปแล้ว นั่งทำไมสัตว์
ไม่ทำอะไรอ่ะ
นั่นน่ะเด็
ไม่ได้บอกอะไรเลย เฮ้ย
อะไร
ลั่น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 โทษโทษโทษตกใจเอง
ไอ้สัตว์
ข้างนอกนะอันเนี้ย
โอ้
เราควรกลับไปบนห้องก่อนไหมอ่ะ
มีอยู่แค่นี้เอง
ออกไปแค่ส่วนหลังบ้านแล้วก็มีกล่องเขียนว่า Burning Human Remains
อ๋อ
กูว่าเรากลับไปบนห้องแหละดูทรงละ จากเอ้ยห้องใต้ดิน
อุ้ย
แอ
นอนว่ะ
ไม่น่า แสดงว่าต้องห้องนั้นแหละ
นี่ไงเอ้ยคอมเปลี่ยนนะ
เอากดได้เหรอ
ยังจะกดได้อีกนะ
ไอ้เหี้ยมึงดูเมาส์เลย
เมาจริงๆไอ้เหี้ย
เมาจริงๆอ่ะ <laughs>
สัตว์
จีเนียสสัตว์
เมาส์ กูอย่างชอบเลยสัตว์
ปะกูว่าอาจจะต้อง ไปห้องนั้นอะ เป็น first aid
โอ้มี first aid ด้วยว่าน่าจะ
กูลองส่องกระจกเลยกูว่าต้องมีอะไรอะ
ไม่มีอะไรเลยเพื่อน
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โหสัตว์
ฉันจะไม่เข้าไปในนั้นอีกทำไมอะ
น่าจะเคยเกิดเรื่องอะไรสักอย่าง
มีเลือดด้วยอะ ไอ้เหี้ยมีแบบเป็นเชือกของตำรวจอะหน้ากูโง่อย่างนั้นนะกระจก
ไปกับเพื่อนปะ
เหมือนไม่มีคนอยู่มานานแล้วบ้านเนี่ยสัตว์
ไม่แต่ว่าประตูนี้ยังไม่เปิดเลยไม่ใช่เหรอ
ประตูหน้าบ้านไม่เหรอ
อุ้ย โอ้โห
โอ้โหสัตว์มีเทียนด้วย
แล้วคือ
เฮ้ยมี
อุ้ย
Make your way to friend house ไปบ้านเพื่อน
ตอนนี้เนี่ยนะ
ไปฆ่าปีศาจที่ อุ้ย ที่เพื่อนบ้าน
อุ้ยสัตว์
ดูรูปไป
แล้วคืออะไรมีป้ายโลงศพ
เราเป็นนักล่าปีศาจเหรอ
อ้าว ในวัน Halloween มะ ผีออก
มันบอกว่า warning jump scare ahead
เฮีย
<laughs>
เฮีย
แต่ห้อง
<laughs>
อ๋อ
ใต้ดินห้องใต้ดินเนี่ยเข้าได้นะ
เย้ย
เออ
เตือนอย่างนี้
นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
มา ลงได้ไหม อุ้ย มีของเหรอ ฮะ
ได้ห้าเหรียญแสดงว่าต้องไปบ้านเพื่อนจริงอะ
บ้า
Kill the monster ด้วยสัตว์
เอาว่ะนักล่าปีศาจว่ะเราคือนักล่าปีศาจ
มาตามมาไอ้พวกหนูๆวันนี้ผมจะนำทีมเองแล้วเสียงลมอย่างดังเลยเหี้ย
เออ
นี่บ้านเพื่อนอยู่ด้านนี้มั้ง
ไม่ใช่นี่ว่ะ
jump scare เฮดดูด อุ้ย
<laughs>
อ๋อวัน Halloween ใช่ไหมนี่แบบ Halloween
ใช่ part 1ด้วยนะไม่เห็น part 2
มาถึงเราต้องอันนี้ก่อนนะกดกิ่งนะ
เปิดแม่งไปเลยสัตว์ หรือว่าเราเป็นนักล่าผีวะแล้วในห้องที่เราเปิดไม่ได้นั้นอาจจะเคยทำพฤติกรรมอุ้ย
ไม่รู้อ่ะตอนที่มันพูดกูฟัง
เฮ้ยเพื่อนมีของมีของ
ไม่ถนัดอ่ะ
มันน่าจะมีซับให้นะจะได้ดู
เออหยิบอะไรไม่ได้เลย
โอเค
เปิดไม่ได้ตัวนั้นนะต้องตัวนี้แหละ
ได้เลย ไม่ได้วะ
เอ๊ะ
กูว่าบันไดปะ
แต่มันปิดอ่ะข้างบนอ่ะ
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ยเหี้ยแม่ง
โอ้โห
<laughs> กูควรตกใจแบบที่มึง
ข่วยแว่นไอสัตว์มึงก็ไม่ต้องตกใจหรอกไอเวน
เฮ้ย
<laughs> ดู
เปิดเสียงดังอ่ะ
กูเนี่ย
ไอ้ตรงถนนนะยังเดินได้อยู่นะ
เหี้ยเลือดกูลดเลยสัตว์
อ๋อไม่ได้ไม่ได้เดินออกถนนไม่ได้มันบล็อกไว้
เอาละ
แล้วถ้าย้อนกลับไปทางบ้านเราอ่ะ
ไปไม่ได้ไปไม่ได้
อ๋อ เอาแล้วมาถึงก็ออกไปไม่ได้แล้ว เมื่อกี้มันหักเลยเหรอ
เออกูขึ้นไปหักเลย
เออ
เตอร์แปลก
โอ้ยข้างล่างเปิดได้ มีเหรียญมาริโอ
ๆว้าว อ๋อไอ้สี่เหรียญ
วิมีด
ไอ้มีด
วิว้าวได้ทุกคนเลย
โอ้ข้าว
อ๋อ โอเคเอาไป
อย่าบอกแล้วก็ฆ่าด้วยวิธีเนี้ย
<laughs>
ทำไมฟันแล้วมันเป็นลูกกระสุน
เฮ้ย
เอ้ย
ช่วยด้วย
เอาดิเอาดิเอาดิ
เอาเลยเอาเลย
เอาดิเอาดิเอาดิ อูบาสามอ่ะเออ <laughs> จะไม่กิน
กูไม่ได้ตั้งใจ กูจะเดินมาเช็คประตูเฉยๆ กูไม่ได้ตั้งใจ
โอ้โหกูบอกแล้วมีอาวุธอย่างเงี้ยไม่น่ากลัวแล้วไอ้เหี้ย
เฮียมันจู่ๆก็เปิดประตูออกมา
Surprise motherfucker
เออมึงเปิดได้ละ กูไม่ได้ตั้ง
เฮ้ยขวาขวา
อุ้ยมาอีกแล้วว่ะ โอ้ลองน่ากลัวมากเลยว่ะเฮียมันทำน่ากลัวจริง
โอ้โหเจ็บเจ็บ โอ้โอ้
โอ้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 เฮียเฮีย
มีดมันดูไม่มี damage เท่าไหร่เลย
เหี้ยกูช็อกร้องไม่ออกกันเมื่อกี้
กูควรตกใจสัตว์
ไม่มีอะไรแล้วมีเลือด กินน้ำก่อนแป๊บนึง
ไป เจ็บคอเลยทีเดียวเพื่อนกู
อันเดอร์อุ้ย ลงหรอ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเช็ค
เฮ้ยอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่ง
มันดันกูลงทำไมเนี่ย ไอ้สัตว์
ขึ้นมาเช็คบ้านก่อน
เข้าบ้าน
มันดันกูลงเฉยเลยใครวะ
เชื่อเดี๋ยวมัน jump scare หน้าประตูอีก ไม่เอาแล้ว
ไปบ้านเช็คบ้านนี้กันไหม
ไม่เปิดประตู
ไอ้บ่อนี้ก็ลงได้อะ
โอ้โห
ว่ามันเชื่อมกันไหม
เปิดไฟได้
ไม่รู้ว่า
เฮ้ยข้างในมีไฟแวบๆด้วย
เป็นน้ำอ่ะ
ไม่มีใครเกาะรถอะไม่เลย
เฮ้ยอะไรเอ้ยข้างหลังกูนี่เองสัส <laughs> ลงตี
โอ้
กูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้ว
มีเกาะมีเกาะมีเกาะ
โอ้โห
มีเกาะมีเกาะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เหี้ยมันอยู่
ไม่ไหวแล้ว
แม่งอยู่ข้างหลังกู
เต็มจอเลยสัตว์
ดีมันน่ากลัวอะไรอยู่ข้างหลังกู
โดดแกวกพุ่งออกมาไอ้สัตว์
อ่าฮะ
น่าจะไม่ได้น่าจะต้องลงท่อปะ
หยิบแม่เดี๋ยวหน้าต่างเล่นอีกเหี้ยเดี๋ยวเล่นตรงหน้าต่างกูอีก
มันมีท่อข้างหน้ากับท่อตรงเนี้ย ท่อระบายน้ำ
ใต้โบสถ์เหรอ
เอา แป๊บนึงแป๊บนึง โอเค
มึงมีปัญหากับทางลง
<laughs>
เจออ๋อมันต้องกดหินที่ปูดๆปะ
พูด
เนี่ยขาดอีกอันนี้ก็กูกดไปแล้วอะ
หรือว่าทางลงอีกที่หนึ่งนี่ไงตรงบันได โอเค
โอเค
เจ็ดเค
ห้องมาห้องตัน
โอ้ยหน้านี้
ลงมาดีกุญแจ
อ่าฮะ
ได้แล้ว
เปิด
น่าจะ
อ๋อกุญแจโบสถ์ไอ้โบสถ์ที่เราเดินผ่านแน่เลย
กุญแจ ว่าโดนแน่นอนตรงเนี้ยเชื่อกูปะ
กูว่าขากลับเนี่ย
ใช่ใช่ อ่า
ไอ้น็อตน็อตขึ้นไป
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
โอ้ย
กูว่าสัตว์ขึ้นแน่เลย
ไม่มีอะไรไม่เอาเลย
ไม่มีวะแล้วท่อนั้นน่ะท่อนั้นต้องลงปะ
ว่าอาจจะมีของปะ
คิดว่า
โอ้โห
โอ้โห
เชี่ย
ไอ้เหี้ยทำไปอีกแล้วเลือดอยู่ในนี้แต่กูโดนไปแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ย เอาไป เอาดิเข้าไปเอาดิ
เย้ยกูโดนไปแล้วอ่ะ
กูโดนไปแล้วด้วย
แม่งมาอีกรอบแน่เหี้ยคุย ไม่มา กูโดนใส่แม่งเลยสัตว์ ขวาประตู
นั่นไงล่ะ
ต้องอยากให้มึงมาอยู่ตรงนี้อยากให้มาอยู่ตรงนี้ดิไอสัตว์
<laughs>
โอ้โหแล้วทางอย่างแคบ
โอ้โหมึงทำทางมายาวทำไมเนี่ยโอ้โห
แต่ก็ไม่ได้ไป เอ้าขวางไปได้เหรอ
กดได้ด้วยเปิดแล้ววิ่งกลับมาทำไมเนี่ยไอสัตว์
อ้าว
<laughs>
เฮ้ยมีกระสุนด้วยว่ะ
ไม่หรอ
เฮ้ย แล้วมันให้ปืนแล้วปะให้กระสุนมา
ไม่ให้ไม่ให้
ไม่ อุ้ย
มันพร้อมอุ้ย
เชี่ย
ต้องมุดแล้วแหละ เฮ้ยของ
เควสปะ
เฮ้ยปืนว่ะปืนว่ะใครเอา
มันได้หมดมันได้หมดมันได้หมด
มันได้ทั้งหมดเลยมั้ง
ว้าว
ไม่ได้กูไม่ได้
เนี่ยกูได้
ว้าว
อ๋อกูได้นี่ว่ะ
ไปช่องแอร์ช่องแอร์
ในช่องยังไง โอ้กระสุนเยอะ
โอ้โหเสียงมันนะเสียงมันแบบ
กระสุนเยอะด้วยว่ะ300กว่านัดเที่ย
เออน่าจะเบาอยู่อะ
<laughs> น่าจะเบา
เออช่องแอร์
มันเข้าได้เหรอวะเอ้า
โอ้ใส่กระสุนอย่างช้าเลยสัสเนี่ย
<laughs>
น่าจะเป็นแบบพวกรีวอลเวอร์
มึงลอง reload เดี๋ยวมึง reload
โอ้ย เสียงสั่นเสียงสั่น อ๋อทะลุมานี่เหรอ
เปิดได้
นี่มันห้องควบคุมอ่ะกุญแจ
ว้าว ไอ้
Silver Key
กุญแจ
อ๋อไอ ห้องทางระบายน้ำอ่ะ
ไอห้องลูกกรงที่ล็อก
เฮ้ย
อะไร 134นี่คืออะไรกล้องเห
อะไร
ไม่
รอ
เฮ้ยเห็นปะเห็นปะ
เฮ้ยตัวอะไรกลับมา
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตัวอะไรพุ่งมา นี่ปะ
โอ้เปิดห้องนี้ <laughs> มาแน่
อันนี้ไม่ใช่อ๋อห้องที่เรามานี่หว่าไม่ใช่อันทางกลับ
อ๋อห้องเดิม
เอาไว้กูจะไปอยู่เป็นเพื่อนมึง
เออห้องเดิม
เราต้องกลับไปประตูที่มันปิดอยู่
จังหวะนี้ต้องอยู่ด้วยกันนะเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โหโอ้โห กูยิงเข้าหัวนั่นมาเลย
โอ้โหปืนแป๊ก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 
มุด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 
ทำไมทำไมทำไม
<laughs> ยิงดิเฮียไม่ยิงก็ตาย
กระสุนหมดกระสุนหมด เออ
เออ
เฮ้ย เฮ้ยกู
โอ้ยสองตัวว่ะสองตัวสองตัว
กลับมากลับมา
กลับกลับกลับ
stay back
มาดิสัตว์ ก็มาดิมาเป็นวิญญาณอะไรเฮีย
ทางตันทางตัน
เฮ้ย
มันจะมีอีกตัวนะมันจะมีอีกตัว
เข้ามันมีดเลยสัตว์
รีบยิงรีบยิง
โอ้ยละวะ มาดิเฮีย
<laughs>
ทุบแม่งเลยสัตว์ เฮียคุยล่ะ
เฮ้ยนี่หรือเปล่า
ประตูนั่นแหละประตูนั่นแหละ
เมื่อก่อนประตูนี้เปิดไม่ได้นะ
ใช่ใช่
เราได้กุญแจมาไง เดี๋ยว
เอาไงอ่ะซ้ายไหม
อันนี้ก่อนก็ได้
เกลียดกัน
ซ้ายมีไฟไหม
ไม่มีของ
ก่อไอ้ดู
<laughs> ทำไมมึงเจออะไรต้องให้กูเก็บวะไอสัตว์
<laughs> เอาก็เป็นผลดีต่อมึงไง เปิดไม่ได้
ข้างหน้ามีไฟด้วย
อะไรอ่ะ ต้อง
ต้องหาระเบิดมันระเบิดอิดออก
อุ้ย อะไรอ่ะ
ระเบิดว่ะ C4
เอ้าเจอแล้วเหรอ
เก็บเก็บเก็บ
เฮ้ย C4 ในเคาน์เตอร์ว่ะ
ได้เหรอ
เออ
<laughs> งั้น
ไอ้
เรา
เรา
เหี้ย
ต้องหาตัวจุดมาด้วย
มันกดรหัสก็ได้นะไม่ใช่เหรอวะ
<laughs>
ไอ้ยโอ๊ย
โอ้ <laughs>
เรียบ
เด้
ไอ้มึงตกใจเบาจังวะ
<laughs> เลิกเลย
บอกแล้วกูซ้อมมาแล้วแม่เป็นไงบ้างเพื่อน
<laughs> คนดูหัวใจวาย
อ้าวพวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ย
เอาเนี่ย
เอ้านี่ไง
เอ้า
ทำไมเมื่อกี้เก็บไม่ได้
ไม่รู้
เฮ้ย
ฮะ
อะไรเอาไม่
เอ้า
อ้าว
เป็นอย่างเงี้ย
เอ้ยเดี๋ยวห้องนี้มันเปิดไม่
Come closer มันบอกว่าให้เข้าไปใกล้
ห้องนี้มันเปิดไม่ได้นี่
เออบอกว่า come closer
ว้า
มาเดมาเด เปลี่ยนบ้างนี้ไอ้จัด skill เข้าไปแล้ว
<laughs> ให้คนดูได้ดูชัดๆไง
โถ่เอ้ยพวกเวร
ให้แว่นได้ดูชัดๆไง
ยัง
วายอย่างนี้เหี้ยเลย หลอกกูปะเนี่ย
ไม่มึงไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็น
ไม่มี
ไม่ พวกมึงไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็น
ไม่มี
ไอ้สัสคุยกูคนเดียวเลยเหรอ
อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
มันเป็นหน้าคนคนหนึ่งเว้ยแต่งหน้าผี <laughs> ตกใจ
ไม่เห็น
ไอ้เหี้ยอะไรอะทำไม
<laughs> โอ้ย take cover take cover
อะ Take cover ทำไมอะ
Defusing the bomb อุ้ย
ทำไมอะทำไมต้องกู
กูไม่เห็นเมื่อกี้
เพราะกูเป็นหัวห้องเหรอไม่เอานะ
<laughs>
อ๋อกูรู้แล้วที่ไหนสัตว์เอ้ย
<coughs> อ๋อ น่าจะ
อะไรวะ
ใช่ไหมเอ้าไม่ใช่
อ้าวคนละที่อ่ะตรงนั้นไว้ทำไมวะ
ไม่รู้อะ
เอ้ยอ๋อก็ถูกแล้วนี่หว่าก็
ก็ เราลงเราลงมาล่าสุดมา
อันนี้หลังที่สี่ละอ๋อต้องคอยมาฆ่าตามหลัง
ไอ้กู เฮ้ยมีศพอ่ะเช็คไหม
ฮะ ว้า
วอเช้ามันบอกว่าวอเช้าเฮ้ยอะไรใครเปิดอะไร
<laughs> เคยเปิดอะไร
<laughs>
เฮ้ยมีระเบิดป่ะวะ
เดี๋ยว
checkpoint ไอ้สัตว์
Checkpoint set เฮีย what the fuck
<laughs>
กูว่ามีตายใช่ไหมใช่ไหม
เกลียด checkpoint
น่าตาย
มันต้องมีตายแน่ๆเลยเว้ย
ไงมันหลังบ้านไหมอ่ะ
นี่ประตู
อ๋อนี่ไม่ใช่หน้าบ้านนะภูมิแม่งหน่วยกล้าหาญจริงว่ะทำอะไรคนแรกเลยสุดยอดเลย
เออ มึงเป็นทหารนะถูกต้องแล้ว
ถูกต้องแล้ว
เฮ้ยมันมีหลุมว่ะตรงนั้นอ่ะเห็นปะ
อ๋อยานี้กดเติมเลือดได้
หรอ
กด E กด
เออกด E
โอ
E
ค้าง
้
ใส่กระสุนแปลกๆนะไอ้เหี้ยปืนเหี้ยเนี่ย
แน่นอน
เด็กๆเด็กๆเด็กๆเกมนี้
แน่นอน
เฮ้ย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 
อะไร
เฮ้ยติดเฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
<laughs> ตูหนีบ ต้องตรงไปอีกเหรอ
ไม่มาเว้ยหลังนี้5แล้วเนี่ย
โอ้โหหลังนี้ใหญ่ด้วยว่ะ
เฮีย โห
โอ้
มันน่ากลัวว่าหลังเนี้ย กินน้ำก่อน
เช็คกระถางต้นไม้ก่อน เฮ้ยมีรูปปั้นหัวขาดด้วยว่ะ
ไอ้กุญแจ Mansion Key for ก็คือกุญแจที่นี่
หลังกูไม่กลัวแล้วกูเป็นคนใหม่ละ
โอเคกูก็เหมือนกันกูก็เหมือนกัน
ดิสเกตนี่นะคีย์
เป็นคนใหม่ละ
งั้นต้องไปหาในแมนชั่น
กูเป็นแอมเบดิวแมน
โอเคกูก็เหมือนกันกูก็เหมือนกัน
กดกิ่งก่อน
โทษละ
โห
โอ้โหอย่างน่ากลัวเลย
โอ้เฮียวอร์ดปะเนี่ย
<laughs>
เหมือนวอร์ดเลย
อุ๊ยเปิดเองหรือมึงเปิดเนี่ย
กูเปิดเอง
อ๋อโหรูป
โอ้โหดูรูป
สภาพไม่น่ามีใครอยู่อ่ะ
โอ้โห
โอ้โหห้องอีกแล้ว
เปิดไม่ได้มาตัวนี้ต้องเข้าไปทางนี้แล้วไปโกลุยมา
ใจกล้า
วันนี้สภาพจิตใจมึงพร้อมไหมวะ
เออ เฮียมึงเป็นคนใหม่ของจริงว่ะเฮีย
นี่ระเบิดไว้
เออ
กูไม่กรี๊ดแล้วกูบอกเลย
สุดยอดเลยว่ะกูไอดอลเลยว่ะ
อยากเล่นหมวดนี้ใน VR จริง
โอ้โห
โอ้โหเห็นคนเดียว
เฮีย วิ
เฮ้ยอะไรอ่ะเลือด
มันเหมือนคฤหาสน์เวรเลย
เลือดเลือดเลือด
นี่ประตูข้างล่างเปิดเลยเห็นปะ
เออ
ว่าประ
จะปาดอะไรเหี้ยอะไรเนี่ย
<laughs> โอเค
เปิดไปได้นะเปิดไปได้นะเชิญ
ไปแล้วครับสภาพจิตใจที่สมบูรณ์แบบ มนุษย์ที่ก้าวข้ามความกลัวไปแล้วเรียบร้อย นามของเขาก็คือ
เอาคำขีดจำกัด
อ้ามไอ้สัตว์ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
ฮิ ว
โอ้
ไม่ตาลอะไม่ตาล
โห
อะไร มองไม่เห็น มึงจะกรี๊ดทำไมให้กูตกใจกูไม่เห็นว่ะกูมองไม่เห็นมองไม่ทันกูหันซ้ายพอดีเมื่อกี้
กูเห็นคนเดียวไอ้สัตว์
<laughs> มันคืออะไรมันคืออะไร
เฮียหัวยุ่งเลยกูไอ้สัตว์
มันคืออะไรวะ
มันวิ่งมาชาร์จ
ผีมันพุ่งเข้ามา
อ๋อ
กุญแจ
โอเค กุญแจกงไปกันเถอะ
Rusty Key
เมื่อกี้กูไม่ได้ตกใจผีกูตกใจมึงนะฮะ เออ
มันพุ่งมาหากูไอ้สัตว์
<laughs> เปิดดิ
ไม่ได้วะ
อ้าว
เอา
แล้วประตูข้างในบ้านเปิดได้ปะ
Rusty Key เหรอเอ้ยข้างบนมีประตูที่เปิดไม่ได้
คีสโปยคี กูใช้มีดแล้วกูเอาปืนเก็บไว้ด้วยวะ
ไปมาเด็ก กูจะเล่นแบบ FPS เลยเพื่อน
อย่าแค่ ใช่ด้วย
เช็คมุมครับเช็คมุมครับผม FPS เก่าครับ
เฮ้ยไฟแดงไฟแดงหยุดก่อนไฟแดง
ประตูอ่ะ
รอต้องรอไฟเขียวไว้เพื่อน
What is real อ่ะ What is real อ่ะ
ต้องรอไฟเขียวไหม
ใช่
ก็ยืนอยู่อย่างเงี้ย
เนี่ยของจริงนี่กลัวเขาเฮ้ยนี่ไง
มา เรียบร้อยอุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย กูอยู่ที่ไหน กูอยู่ที่ไหน เอ้าภูมิหาย
อะไรภูมิมาไหนอะ
ภูมิหาย
ไอ้แม่ช่วยกูด้วย
กูทำอะไรไม่ได้เฮีย
หายแล้ว
ภูมิหาย
น้องเข้ามาน้องเข้ามา
เข้าด้วยเข้าด้วย